อ้าวสามสองหนึ่งเพลงมา
เธอบอกรับแล้ว
ทำไมเธอยังอ่อนอยู่
โอ้ยเอซี่วะใครจะวัดกลางวะ
ผมเอง
เอาจัดไป
เยอะดีกว่า
มาเดี๋ยวพี่ออกไปตายก่อนพอพี่ตายตี้ก็ออกไปยิง เอางั้นเลย
ไปแวะ
พี่ว่าพี่มาวะติ
เอาแล้ว
เยอะหรือหมัดเลยวะที่มึงวันนี้มึงทำให้กู
ไอ้ที่วัตเตอร์ให้ตัวเต็ง
ตาย
กระล่าง
ครับพี่
ไม่ได้ยิงเลยว่ะ
หัวทุกคนเลยเหรอ
ไม่โหผมตัวดิ
โอ้ยแค่ยี่สิบ
โอ้คันคอ
ว้าวกลาง
กระล่างดัน
กลาง
หน้าบี
คนลังคน
หน้าผม
กลางตัว
ผมว่าให้พี่
ไปบน
บนเดินทาง วล่าง
เจ็บมาก
ขึ้นบนมันติใช่ปะ
ใช่ ย่องไหนเล่าล่าง เจ็บ
ออกกลางออกกลาง
บ้านเราบ้านเรา พี่วิ่งบนอย่างเดียวใช่ไหมพี่
เดี๋ยวมันถ้ามันตัดกลางเดี๋ยวพี่ไม่ไม่ไม่
ถ้าผมเป็นฝั่งนู้นผมคงบอกไม่น่าตาม
เดี๋ยวผมมาระเบิดช่วยบีแป๊บได้ปะ
ได้ ได้ได้
ผมบอกว่าไม่น่าตามเลย
บอลอยู่ซ้าย
โอ้โหสวยครับ
ได้
เออกลางโดน
โอ้ยเหี้ยชักปืนหัวแตกเลยอยู่เข้าเอไปแล้วอ่ะ
บ้านเราบนตัวพี่เราบน
ตัวนี้เข้าเอไป
เฮ้ยหลัง
วันล่างหมดดิอยู่ตีวะ
ใครยิงกูวะเมื่อกี้ บ้านเรา
พี่คันคอจัดเลยเฮ้ยยาว โอ้ตกใจ นี่เจ้าหมีเดี๋ยวมาเป็นเนี่ยคันคอมาก
ไปตอนไหนวะ
ไม่รู้ไง
พี่ปาระเบิดยัดใส่ปะเนี่ย
บอกพี่ติดโควิดเหรอ
ระเบิด
วาล่าง วาล่างขึ้นบน
โอ้งงว่ะ
คู่ตัวคู่
ตัวคู่
อืม
สวย
ระเบิดแตก
ลูกลูกแบบ
หมดเม็ดสุดท้ายพอดีเลยนะ
ใช่ กูใส่ระเบิดอะไรมา
นี่พี่บีผมเก่งมันเยอะอะ
ผมผมใส่ระเบิดไม่ได้ผมใส่ระเบิดผิดมา
เยอะกับเมื่อก่อนเลยแบบ
วันล่างออกดิ
ไอ้เยอะ
กูไม่ทันคาดคำคือเชื่อมมาหมด
เราบนตัว
วันล่าง
ว้าว
โดนไปนิดหนึ่ง
ไปซอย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 เจอ
คำตอบมันอยู่ตรงนั้น
โอ้ยไม่เข้าหัวโทษที
สวย
เป็นไรวะ
Bomb defused.
วินได้ผมแก้มือเลยนะครับ
เกมมันงี้เหมือนตัวกูไม่มีของเลย
Fail.
เสร็จเลย
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะให้แบบยิงให้ตัวเหมือนเป็นเลือดร้อยอ่ะ
เดี๋ยวปาไปกลาง
ยิงเหมือน
ปาลงหอมเลยสวย
โอ้
เฮ้ยเพิร์ด
Bomb has been planted.
ดูไอ้ตีครบแล้วมัน
Headshot.
พอ
ทำไมจังหวะสะบัดเมาส์พี่ยิงไม่ทันโดน
Red team win.
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
โอเคพี่
ต้องเอาแล้วล่ะครับ
มันจะเดินมาตัดผมตอนไหนวะแบบเนี้ย
เอาแล้วล่ะครับ
อ่าจบจบแมปนี้เดี๋ยวมาสักครู่นะครับ
ไปไหนล่ะครับไม่เอาครับไปไปไป
ครับ
โอ้ยตอนไปกินข้าวหน้าคอมเลยใช่ปะ
นี่ผมกินมาม่าหน้าคอมเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมกินเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่มันมีกล่องตัวผีด้วยว่ะพี่สองพันหนึ่งอ่ะไอ้สัส
เอาเห็นว่าได้ทุกตัวเลยมันอย่างอย่างละสิบห้าวันอ๋อคลาสสิกคือบีไว
คลาสสิกทีไรอะตอนแรกกูจะโดนระเบิดตายทุกรอบเลยเดี๋ยวคอยดูอ่ะเดี๋ยวล็อกกลาง
มีแล้ว
ไปล็อกหมายเฟน
มัวนะ
ตลาด
ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นดูบ้านเรายัง
Bomb has been planted.
กลางตายตัวนึง
บ้านเรากลางตัว
กูทำไมเดี๋ยวนี้พี่ก็ยิงแรงกันวะ
เอ้า
เกียร์ด
เอ้ย
คลาสสิกอีกที
ว้าวเนี่ยนะ
กระโดดยิง
กูจริงกูชอบชื่อแผนมากเลย
ดูล็อกกลางให้
มีตัววะ
บ้านบ้าน
Bomb has been planted.
อ้าวทางลงเอ
บ้านมาตัวนึง
กลางกลาง กลางตัวนึง
บ้านมาตัวนึงตอมเอสซีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ยตายแล้วยิงกูเยอะไอ้สัตว์ โอ้โห
บ้านมันบ้านมัน
เจ็บนั่งว่ะอยู่บ้านมัน
Headshot.
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งมากันบีห้าตัว
เออ
ตอมตอมมึงดูคนยิงไม่โดนดิ
เอ้ย
เอ้ยโยน
ทุกคนยิงกันได้พี่เลยเดินได้ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โยนปืนเลยละกัน
ตอมเซ็ตระเบิดหน่อยดิ ระเบิดเอ
เอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยพี่เหลือสิบสาม
ตายพี่
อุ้ยกลางกลาง
Headshot.
ชอบเลยว่ะ เฮ้ยตอมเอาคู่พี่เปล่า
ผมมีผมมีเต็มเหมือนกันพี่
Chain headshot.
เอ้ย
ใกล้ตัว กลางหน้าต่างซ้าย
ตอมดูบ้านไว้เลย
หน้าป๊อป
ยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
<laughs> ปูมหามุนี
ประเด็นคือมันเหลือสิบสามมันก็เหลือสิบสามเท่าเดิม
โอ้โหปืนคู่มึงซาดมั่วเลยสัตว์โดนกูไม่เดียวก็ตายละ
All right, let's move out.
เอเอเอเซตเอตอม
ตาขอตะพาคนมาดูได้ปะ อุ๊ย อยู่ไอ้กลางอะ
กลางกลาง
ตายพี่
ใช่ครับวางได้วางได้
เจ๊ปล่อยไม่ได้นะ กลางเยอะ
Bomb has been planted.
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ได้พี่
อี
กลางตัว
ไปยาวไปไปไปบะยาวตัวหนึ่งแล้วก็กลาง
เอซี่อยู่ยาวบ้านเรา
พี่ดูบ้านมันนะ เฮ้ยมาแล้วตีมาแล้วรถถังแล้วรถถังแล้ว
ตาย
สองตัวสองตัว
ตาย
Headshot.
นี่คนยิงไม่โดนเหรอวะ
กลางไวไปเลย
Okay, let's go.
เอาได้
ใจเย็นครับ
เข้าไปเลยเฟิร์สผมเลยเลย
ไม่ปอต้องไม่เข้าคนแรก
ปล่อย
ปอด
สวย
โอ้ โหหรือเปล่า
Headshot.
เอตัวนึง
มีตลาดมีตลาดตลาด
หน้า
รถถังเอเจ็บมากอะ
หน้าเอครับ
เฟิร์สเล่นเลยก็ได้เฟิร์สเล่นบ้านมันเพื่อให้ตายแล้วก็บ้านมัน บ้านมันตัวท้ายนั่นแหละเดินไปแล้วแต่ใหญ่ รถถัง
แป๊บนึงสักครู่นึง
สวย
โอ้โห งั้นผมยิงถังแล้วนะ
ผมไม่ใช่ผมเสียไปเอิร์ธถังแตกไอ้เหี้ย
สักครู่หนึ่ง
Red team win.
ไม่ยิงถังใส่เบียร์